สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราว ศักดิ์สิทธิ์จริง มนต์เมตตามหานิยม หมั่นท่องไว้ ชีวิตมีแต่ความเจริญ แม่ชีเฒ่าบอกให้ผมตั้งใจให้นิ่ง แล้วบอกมนต์เมตตามหานิยม ของเจ้าพระคุณสมเด็จโตว่า โอมสีสีพรหมรังสี นามเต แม่ชีเฒ่าบอกมนต์สามครั้ง แล้วถามผมว่า จำมนต์บทนี้ได้หรือไม่ ผมมีจิตอันสงบพอประมาณ ทั้งเป็นมนต์บทสั้น ดังนั้นจึงจำได้แม่นยำ แล้วบอกแม่ชีเฒ่าว่า ผมจำได้แม่นยำแล้วครับ แม่ชีเฒ่าเล่าว่า พระคาถาบทนี้ เมื่อครั้งที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตยังมีชีวิตอยู่นั้น เวลาออกบิณฑบาต เห็นโยมหน้าตาเป็นสิวเป็นฝ้า สีหน้าหม่นหมอง หรือมีกิจต้องไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้าพระคุณก็จะสอนคาถาบทนี้ให้ เป็นบทพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และสืบทอดต่อต่อมาจนกระทั่งมาถึงรุ่นยายได้เล่าเรียน แม่ชีเฒ่าได้บอกว่า พระคาถาบทนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นคาถาที่อ้างอิงเอาอิทธิฤทธิ์บารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จโต เป็นที่ตั้งแห่งความเมตตา และความยำเกรง คำว่าโอมนั้นไม่ได้หมายถึง ถ้อยคำในศาสนาฮินดู อันหมายถึง มหาเทพตรีมูรติ คือ พระพรหม พระนารายณ์ และพระศิวะ แต่เป็นความหมายถึง พระรัตนตรัยให้บังเกิดเป็นศรีและสิริมงคล เช่น ฉายาแห่งเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีนั้น สมเด็จพระพุทธาจารย์ หรือนามที่นิยมเรียก สมเด็จโต หลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระภิกษุมหานิกาย เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความนิยมนับถืออย่างมากในประเทศไทย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ในสมัยรัชกาลที่สี่ และรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระพุทธาจารย์ นับเป็นพระเกจิเถราจารย์ ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไป มาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัตถุมงคล พระสมเด็จ ที่ท่านได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นพุทธบูชา ได้ถูกจัดเข้า ในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล หนึ่งในห้า ของประเทศไทย และมีราคาซื้อขายในปัจจุบัน ต่อองค์เป็นราคานับล้านบาท ด้วยปฏิปทาจริยวัตรและคุณวิเศษอันอัศจรรย์ของท่าน ทำให้ พุทธศาสนิกชนชาวไทย เคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่ง ของเมืองไทย และมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบัน สมเด็จพระพุทธาจารย์ ท่านมีอุปนิสัยทำสิ่งใดตามความพอใจของตน ไม่ถือเอาความนิยมของผู้อื่นเป็นหลัก และไม่ปรารถนายศศักดิ์หรือลาภสักการะใดๆ แม้ได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนแตกฉาน ก็ไม่ยอมเข้าสอบปริญญาธรรม ครั้นถึง รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงตั้งท่านเป็นพระราชาคณะ แต่ท่านไม่ยอมรับ จึงคงเป็นพระมหาโต มาตลอดรัชกาล ต่อมา กล่าวกันว่า พระมหาโตได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ และได้สร้างปูชนียสถาน ในที่ต่างๆเช่นกัน สร้างพระพุทธไสยาสน์ไว้ที่วัดสตือ ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อโต วัดชัยโย จังหวัดอ่างทอง ซึ่ง ปูชนียสถานทุกแห่งที่ท่านสร้างจะมีขนาดใหญ่โตสมกับชื่อของท่านอยู่เสมอ การจะสร้างปูชนียสถานขนาดใหญ่เช่นนี้ ล้วนแต่ต้องใช้ทุน และทรัพย์จำนวนมาก ต้องใช้แรงงานจำนวนมากในการก่อสร้างจึงจะทำได้สำเร็จ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความศรัทธาและบารมีของท่าน ซึ่งเป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน ในย่านที่ท่านได้ธุดงค์ผ่านไปอย่างชัดเจน สมเด็จพระพุทธาจารย์โต ได้มรณภาพบนศาลาเก่า วัดบางขุนพรหมใน ณวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนแปดปีวอก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สิริรวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี อยู่ในสมณเพศ หกสิบสี่ พรรษา เป็นเจ้าอาวาส ครองวัดระฆังโฆสิตาราม ได้ ยี่สิบ ปี ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวดีๆ ที่ได้นำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ